136 ซ้ายมือโรเบิร์ตแก่นนรสิงห์ขวามือคมเพชรลูกพระบาทที่เวทีราชดำเนิน มวยคู่นี้นี่พิกัดจริงๆ131 ปอนด์แต่ว่าคมเพชรมา134ลดปอนด์เศษๆนะครับ แล้วก็ลดต่อไม่ไหวเนื่องจากว่าไฟที่แล้วพบกันคู่นี้นี่โรเบิร์ตนี่ไม่ยอมลดเลยครับมาเกินตั้ง 4-5 ปอนด์ ไฟนี้ คมเพชรลูกพระบาทเลยเอาบ้างครับใช้วิชาของโรเบิร์ตบ้างแต่ใช้น้อยหน่อยนี่เฮียน้อยครับลูกพระบาทหัวหน้าคณะของ กางเกงสีน้ำเงินครับยกที่1และ2รวมกัน กางเกงสีแดงนั้นแหมอาวุธ Muay Thai ครบเครื่องเลยนะครับ หมัดเท้าเข่าศอกจังหวะฝีมือ IQ มาพร้อมครับเป็นแชมเปี้ยนรุ่น105 ปอนด์ของเวทีราชดำเนินและปัจจุบันเป็นแชมเปี้ยนรุ่น126 ปอนด์ ส่วนกางเกงน้ำเงินนั้นคมเพชรลูกพระบาทนี่เข่าล้วนๆครับ ลำฟัดเข่าแหลมนี่คุณแม่ของโรเบิร์ตก็มาเชียร์อยู่ด้วย ขึ้นมาผู้ชมให้โรเบิร์ตได้เปรียบ 5-4 ขยับเข้ายกที่2ครับวางแข้ง โรเบิร์ตนี่ สุดยอดของจังหวะฝีมือคุมเกมก็เก่งนะครับ ชกจะเร่งเมื่อไหร่ก็เร่งได้เลยว่านั่งอยู่ในหัวใจกรรมการทีเดียวคล้ายๆกับจอมโวเชิญยิ้มนะครับ รู้ว่าชกแบบไหนกรรมการจะให้คะแนน หมุนออกข้างครับแววว่านะครับวันนี้โรเบิร์ตมาก็ซ้อมไม่ค่อยเปรี้ยก็เลยต้อง1 2 3นี่ต้องออมแรงหน่อยครับ ไปทะเลาะกับคมเพชรไม่ได้เพราะคมเพชรเข้ามาเปรี้ยวางแข้งซ้ายโอ้โห วางแรงแล้วโหนด้วยครับใช้น้ำหนักตัวโหน คมเพชรปล้ำยังไงอ้าวแล้วครับกระแทกทิ้งแม่อย่าไปล้อเล่นกับเหลี่ยมเข่าของลูกพระบาทเขา จะไปโหนเขาไม่ได้ยกที่2หมดไปแล้ว ดูภาพช้าครับดูวางแข้งนะครับแข้งซ้ายของโรเบิร์ตนี่วางด้วยแข้งจริงๆครับ ล็อกคอครับโหนเอาน้ำหนักตัวโหนเลยครับ คมเพชรจะได้เสียแรงเยอะๆ เอาละครับเฮียน้อยบอกว่า ไม่ต้องแต่งตัวครับเกี่ยวได้ก็ตีเลย ธันวาสิงห์สยามก็มาสอนทางฝั่งของโรเบิร์ตแก่นนรสิงห์ ยกที่3ครับชมกันต่อ กางเกงสีแดงได้เปรียบเพิ่มขึ้นครับเป็น 5-3 ผู้ชมยังมั่นใจในจังหวะฝีมือแล้วก็มั่นใจในความเป็นโรเบิร์ตแก่นนรสิงห์แล้วครับ ต้องเดินให้เร็วชวนทะเลาะให้แรงครับนี่จงรักลูกพระบาทครับมาเชียร์ทางฝั่งแคมป์เดียวกันแล้วครับนักมวยรุ่นน้อง โรเบิร์ตในมวยขอนแก่นนะครับคมเพชรมวยสระบุรี ต้องชวนทะเลาะให้เยอะๆเข้าไว้ให้โรเบิร์ตออกแรงมากๆครับแววว่าซ้อมไม่ดีครับ ยืนห่างไม่ได้ครับต้องปล้ำต้องฟัดต้องให้คู่ต่อสู้ออกแรงมากๆถ้าหากว่ารู้ว่าคู่ต่อสู้ไม่ค่อยมีแรง เขี่ยข้างล่างแหมโอ้โหเกือบไปแล้ว ยังปล้ำไม่ได้ครับเอาละครับคว้าแล้วโรเบิร์ตฟันศอกโรเบิร์ตต้องหนีเลยครับวางแข้งต้องระวังครับแข้งแม่ โรเบิร์ตมวยนิ่งนะครับ เขี่ยข้างล่างก็ไม่เข้าอีกครับวางแข้งอีกแล้วครับ รูดเชือกว่าโรเบิร์ตดูครับใช้น้ำหนักตัวโหนครับ มวยถ้าหากว่าเจอโดนน้ำหนักตัวโหนมากๆเลยหมดแรงได้เหมือนกันนะครับ หมุน เป็นวงกลมครับไม่หมุนทางตรงเอาละครับคว้าได้ไหมคว้าได้ไหมเททิ้งออกไปครับผลักออกไป วางแข้ง ปล้ำไม่ถนัดครับเอาครับปล้ำได้ไหมปล้ำได้ไหม ยังไม่ถนัดครับดูครับโรเบิร์ตแกใช้ตัวโหนเอาไว้เรื่อยครับ อย่างฟัดอยู่ครับตีไม่ถนัดครับ ดูครับคมเพชรก็ยังจับไม่ได้ครับมวยเข่าก็ยังปล้ำไม่ได้ก็ดีหน่อยตรงที่ว่าให้โรเบิร์ตออกแรงมากขึ้นครับจะได้หมดแรงเร็วๆเพราะว่าเป็นมวยแรงน้อย เอ้าละครับล้มไปด้วยกัน ตีไม่ได้ก็ให้คู่ต่อสู้ออกแรง ก็ดีไปอย่างครับ ยังไม่เข้าครับว่าโอ้โหเตะแรงเหลือเกินครับ ปล้ำอีกแล้วครับปล้ำไปเรื่อย ถือว่าแรงมากกว่าครับคมเพชรซ้อมมาดีกว่าเอาละครับโรเบิร์ตสลัดหลุดออกไป ปล้ำมากไม่ดีครับ วางแข้ง แม่ตะกายก็ไม่เข้าอีกครับ โรเบิร์ตแกยืนและยันเอาไว้ด้วยครับห่างๆไว้ไม่ให้กอดไม่ให้ปล้ำดูครับยันแขนยาวๆครับเผลอแกวางแข้งซ้าย ชกประคองเกมไว้ครับวางแข้งแล้วครับ ดูครับเอาละครับปล้ำได้ไหม ปล้ำได้แต่ตีไม่ได้ครับตีไม่แรงครับ ตีไม่แรง เอาละครับก็ได้แค่ปล้ำแล้วครับเอาละครับล้มลงไปเริ่มจะเปลี้ยแล้วครับ ต้องใช้อย่างนี้ครับมวย ใช้แรงหน่อยครับ เจอกับมวยจังหวะฝีมือแต่แรงน้อยก็ต้องปล้ำให้เขาเหนื่อย 4-5 ครับถึงจะว่ากันจะเนื้อตอนนี้ก็ปล้ำไปก่อนหมดยกที่3หมดยก3นี่ราคากระเตื้องเลยนะครับเพราะว่าโรเบิร์ตโดนปล้ำทำท่าจะหมดแรงซะแล้วจาก 5-3 เหลือ 5-4 ครับตอนนี้โรเบิร์ตเป็นต่อนะครับ โหนเชือก วางแข้งคว้าครับ ยังออกอาวุธได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับแต่ว่าก็สามารถจะปล้ำให้โรเบิร์ตนั้นเริ่มจะแรงน้อยลงแล้ว ธันวาสิงห์สยามบอกโรเบิร์ตว่าอย่าไปปล้ำอย่าไปฟัดกับเขาให้หนีออกมาพลิกออกมาวนเวียงออกมา เอาละครับทางฝั่งเฮียน้อยและลูกชายครับสอนสองฝั่งเลยครับให้ปล้ำเลยครับปล้ำถึงตัวเลยเก้งออกมาให้ถึงตัวเลยอย่าให้เขามีเวลา ยกที่4ครับโรเบิร์ตเป็นต่อแค่ 5-4 เท่านั้นครับ เฮียน้อยลูกพระบาทและลูกชายของเฮียน้อยคือคุณประยุทธ์ก็สอนจากข้างมุมเมื่อสักครู่ว่าให้ถึงตัวเลยเก้งเลยถึงตัวลากออกมาแทงปล้ำไปเรื่อยครับต้องให้ปล้ำให้คู่ต่อสู้หมดแรงให้ได้เอาครับ ตีไม่ได้ไม่เป็นไรขอให้ปล้ำให้เหนื่อย ธันวาสิงห์สยามบอกโรเบิร์ตให้สลัดหลุดเร็วๆอย่าไปปล้ำกับเขาเอาละครับหลุดมาแล้วครับ ปล้ำได้ไหม มวยคนนี้ชกกันเป็นไฟท์ที่3ครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมาคนละครั้ง คมเพชรก็เดินครับ เขี่ยข้างล่างไม่แรงครับวางแข้งมาวางแข้งโอ้โหเตะแล้วถีบด้วยครับเตะแล้วสลัดขาไปด้วย โรเบิร์ตนี่ไม่มีแรงก็ยังชกดีนะครับ เหลี่ยมจัดมากมวยคนนี้ วางแข้งอีกแล้วครับแม่ดูครับปล้ำไม่ได้ครับเอาครับปล้ำได้ไหมโรเบิร์ตสอดแขนข้างในจะดันออกมาจะดันออกมาได้ไหมดันออกมาแล้วครับนี่ครับไม่ให้ปล้ำแล้ว คุณปล้ำแล้วผมหมดแรงไม่ไหวเอาแล้วครับจิ้มมาทีนึง แม่คมเพชร เข้าแบบไม่มีอาวุธนำแล้วครับดูครับเอาครับคว้าได้ไหมเอาแล้วครับโรเบิร์ตสลัดหลุดอีกแล้ว วางแข้ง แม่ทิ้งตัวซะเลย ต้องเดินให้เร็วขึ้นครับเดินให้เร็วขึ้นแล้วก็จับให้ดีครับ แม่ไม่มีอาวุธนำนี่จะคว้าอย่างเดียวครับเอาครับจิ้มก็ไม่ถึง ทีบไม่ถึงอีก ดันว่า แกเดินรุ่งริ่งไปหน่อยครับคมเพชรนี่เดินไม่หนักไม่แน่นนะครับ มวยบางคนนี่แหมอย่างเขาทรายคนครับชกมวยสักคนนี่เดินแน่นเหลือเกินครับเวลาต้อนคู่ต่อสู้แล้ว ต้อนเก่งเกิน แม่ฉมวกเพชรอีกคนครับสมัยรุ่งโรจน์นี่ต้อนเก่งไล่เก่ง คมเพชรไล่ไม่เก่งครับดูครับโอ้โหเจอ ดูครับวิ่งเข้าไปก็ไม่มีอาวุธนำครับวิ่งเข้าไปกอดเขาก็กอดติดแน่นเกินไปก็ตีไม่ได้ครับ ติดตัวเกินไปตีเขาไม่ได้ครับ โรเบิร์ตชกไปก็หันไปมอง scoreboard ดูเวลาว่าหมดยกหรือยังครับ วางแข้งเอาครับ ทำอะไรได้ไหม ปล้ำเขา ดูครับมา ไปเขี่ยเขาครับ คว้า คว้าได้ไหม ก็แปะแปะ ซอยแปะแปะครับโดนพลิกล้มลงไปแม่ล้มแบบเสียเปรียบซะด้วยครับอยู่ล่าง แต่ว่าล้มในลักษณะนี้เดี๋ยวนี้เขาถือว่าล้มแบบเจ้านะครับไม่มีได้เปรียบเสียเปรียบ นี่เป็นยกที่สี่ครับ วางแข้ง ลูกเนื้อนี่เป็นของโรเบิร์ตครับ ชัดเจนแจ่มใสดูครับ ตะกายก็ไม่ได้ดันไปดันอีกแล้วครับโรเบิร์ตจะดันแล้วก็ไม่ให้ปล้ำยกบังยกบังเอาเหน็บเหน็บ เหน็บแบบถูขี้ใครอย่างนี้ก็ไม่ค่อยได้คะแนนแล้วครับมันไม่ชัดเจนแจ่มใส หมดยก ตะกายตึกแต่ว่ามา ตะกายไปเรื่อยครับแต่ตีไม่ได้ครับ ดูครับคว้า เขี่ย คว้าแล้วก็แทง แม่มัน เบาแล้วครับ มันไม่เนื้อ แม่คมเพชรไฟนี้นี่ชก ตะกายไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยได้เนื้อ คุณสมมาตรหงสกุลก็มาสอนโรเบิร์ตครับ ให้หมุนและเตะซ้ายครับไม่ให้ปล้ำไม่ให้ปะทะ และดันออกไปดันออกไป คุณน้อยเฮียน้อยครับลูกพระบาทก็มาสอนทางฝั่งของคมเพชรกางเกงสีน้ำเงินครับหมดยกที่4ครับโรเบิร์ตได้เปรียบ 7-4 ครับ ยกสุดท้าย จับได้ไหมครับ จับไม่ได้ก็แหมสงสัยจะแพ้ครับคมเพชรเอาครับจับแล้วก็หลุดอีกแล้ว ดูครับคว้าได้ไหมไม่ได้ครับยังไม่ได้ ต่อยหมัดก็ไม่ใช่อาชีพหลักของตัวเองซะด้วยครับไม่ใช่อาวุธหลัก กอดแน่นๆอย่างนี้ตีลำบาก ติดเกินไปโรเบิร์ตล็อกถึงเอวเลยครับแล้วก็เอา หน้าอกแล้วก็คางแล้วก็ศีรษะของตัวเองนั้นยันหน้าอกให้แอนไปเลยครับตีไม่ได้ ดูครับแทงไม่ถึง วางแข้ง แม่ ดูครับแกหมุนออกข้างๆครับโรเบิร์ต บิดไปบิดมาครับถีบเอาไว้ เผลอก็วางแข้งซ้ายวางแรงซะด้วยครับ เขี่ยข้างล่างล้มก็เสียรูปเสียเหลี่ยมไป แทงหมุนออกข้างดูครับ วางแข้ง หมุนออกข้างดูครับพอหนักเป็นเบาตลอดวางแข้งโอ้โหดอกนี้แน่น เตะสะเทือนเลยนะครับ โรเบิร์ตนั้นแรงน้อยแต่ว่าใช้ให้เป็นครับจะเขี่ย กำลังขาเนี่ยไม่ค่อยมีแล้วครับโรเบิร์ต คุณสมบัติสั่งสาดแข้งซ้าย วางแข้งเสียงปีกกลองกระเชิดแล้ววางแข้ง เอาเชยโครงไปรับโอ้โหดูครับเนื้อ 3-4 ดอก โรเบิร์ตนี่ใช้แรงน้อยไม่ใช้พร่ำเพรื่อครับเพราะมีน้อยจริงๆครับ แต่ว่าทุกดอกนั้นหวังผลเขี่ยโดน แม่คมเพชรแกเตะสะบัดเขี่ยยังไงไม่ทราบครับ มันไม่หนักแน่น แล้วก็โอ้โหจังหวะการยืนของโรเบิร์ตยืนนิ่งและยืนแน่นด้วยครับ รูปมวยดีครับ หมัดของคมเพชรก็ไม่มีน้ำหนักเตะก็ไม่ค่อยมีน้ำหนักครับ เจอโรเบิร์ตนี่แม่ ดูครับ ต่อยก็ไม่ถึงอีกดูครับเป็นปลายเท้าโอ้โห ใช้โครงทั้งสิ้นครับแล้วก็ถอดหัวออกมาได้เอาครับพยายามจะปล้ำฟัด เอาครับปล้ำได้ไหม จับไม่ถนัดอีกครับเอาครับได้ไหม ไม่ได้ครับตีแปะแปะอย่างนี้ เสียงปีกลองเชิดใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับ คุณสมบัติยิ้มครับแหมหน้าตาอิ่มบุญมั่นใจว่าโรเบิร์ตแน่ๆแล้วอย่างนี้ หมดยกสุดท้าย แหมดูแล้วนี่ คมเพชรไม่น่าชนะครับเพราะว่าอาวุธไม่ดุดันไม่เหี้ยมหาญไม่ชัดเจนครับ โรเบิร์ตออกน้อยหน่อยแต่ว่าแม่นกว่าแน่นกว่า ฝั่งมุมแดงครับโรเบิร์ตแก่นนรสิงห์ครับ 48-47 ทั้ง3ท่านนะครับ มาดูภาพช้าครับ